สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Siwat.Dragon Channel วันนี้อยู่ในเกม อาร์ วี อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่ ซึ่งเป็นนายพลคีปป่านะครับ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร เราจะเข้ามาสู่ในเกมกันเลยดีกว่า วาร์ปกันนะครับผม เราเข้าสู่เกมเรียบร้อยแล้ว โอ้ อันนี้ขอเดินไปหนึ่ง อันนี้มันแหลกไปหน่อย โอ้ยนี่โมไม่ค่อยดีเรื่องนี้ เดิน อือหือ โอ้ย อะไรเนี่ย อาริสมึงไปไหนก็ไป สร้างหุ่นยนต์ โอ้ มารุมสองนี่หว่า โอ้เย่มา โอ้ สร้างคลิปไปแล้วหนึ่ง ห้า อืม โอ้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 แหลกแหลกแหลก ฮะ เดินต่อละ
อ๋อ
เดินลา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 
เป็นน้ำมันปิงช่วงนี้ฝนมันตก
อืมอืมอืมรอแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ อืม ก็ เออ เดินละ เออ สร้างหุ่นยนต์ไปเลย ไปเลยคลิปนอ
ชุดอืม
ไปเลยโรโบคีป
นี่ได้ก็ต้นใหม่กันอยู่
ไปเลยไปเลย โอ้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 หนีเลยหนีเลยหนีเลยหนีก่อน
ขออภัยนะฮะไม่สบายช่วงนี้เจ็บคอ
เออเออเออตีแม่งตีแม่งเลยเออเออเออสร้างหุ่นยนต์ก่อนสร้างหุ่นยนต์เออิ
โอ้ยพวกมึงก็อย่ามาแย่งกากูส
โอ้โหเกือบไปแล้วเชียว
อีเวน
เดินดีกว่ามานี่เลยมานี่เลย ไปกะลีมานี่แล้วเอาไปเลย
ตีมัน
skill ถ้าไม่เข้าใจก็ skill skill สองเรียกสร้างคีป skill หนึ่ง เรียกสร้างโดรน แล้วก็เดี๋ยวรอ skill นะครับผม ไปเลย เป็นไส้ เออเออสร้างหุ่นยนต์ก่อน โอ้โอ้โอ้เอามาอย่างไงเนี่ยไปอยู่บนไป
มาทำไมกันพวกมึงเนี่ยโอ
เออ มาผิดคิว
้
อืม
ไปอยู่บนไป
ลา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 
กูเรียกได้ตลอดเวลาเลย
อืม เฮ้ย มาสักทีดิ เออ นั่นแหละ ดีมาก ดีมาก เออ เอาไปเลย คิว เออ อ่า เราอันติกูมาแล้ว เต็มตัวตายได้เลย ไปเลย อ้าว คีกูหาย กูหายแล้ว อ๋อ ช่างมันเถอะ อ่ะ เดินไปได้พอก็ได้ติดเด็ดเด็ด
แล้วก็อัปเดตใหม่ก็มีไอเทมมาด้วย ตัวละครใหม่นั้นความสามารถอะไรก็อธิบายให้ฟัง skill หนึ่งเรียกโดรน เราน่าจะเห็นแล้วโดรนเนี่ย skill หนึ่งเรียกโดรน skill สองเรียก creep ป่าหรือ creep โลโบก็ได้ เราเรียกคีโรโบมาทำไมวะนี่มาบุกแม่งเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเห็นไหมเอาไปเลย แล้วก็ให้คลิปใหญ่ตีแม่งเลยเออคลิปใหญ่ตี ตีตีอีกตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆอืมเป็นอะไรกัน อืมนั่นแน่เอ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้เออมาเยอะจังเลย โอ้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  รีบเคลียร์ก่อนรีบเคลียร์ก่อนรีบเคลียร์ก่อน เอาแน่เอาไป skill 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 หนึ่งต่อได้สองรอบ แต่เอาไว้นะกดได้สองรอบ ulti ก็เห็นแล้วนะเมื่อกี้ มาเลยปล่อย skill เบ้าเออปล่อย หนึ่งขอดู เอออลิสอลิสอลิสระวังระวังระวัง เออกูมาแล้วกูมาแล้วเออกูสร้างหุ่นยนต์ก่อนสร้างหุ่นยนต์เลยเอาเผลอกดตีเก้าเออ skill นึงเอาก็ว่าวต่ออีกเออช่างแม่งแล้วกัน เฮ้ยตอนนี้ครับ เออ ตอนนิว เฮ้ยทำอะไรป้อมดีไหม ไป skill หนึ่ง เอ คิดเลย แห่งการลอยป้อมและถึงเวลาและ ก็มีไว้ทำไมโดนนะ เออเรามีไว้ทำไมว่าโดน จัดการมันมาเลย จัดการมันมาเลยกูมีโดนไว้ทำไมวะ โดนใหญ่คีดเนี่ย แล้วก็มีคีดอยู่แล้วอะ เดินแบบชิวๆมากเลยครับ เดินสนามมามากเลยครับคุณจะหายครับ เอ๊มีใครอยู่ไหมเนี่ยเดินเอาไปตรงกลางเอาป้อมก่อนนะครับตอนนี้อืมทำอะไรดีเนาะ เอ๊นั้นก็ ถึงเวลาเอาบ้านแล้วละ เออเออตรงกลางมันสกูแน่เออเออคีปมาช่วยเร็วมาช่วยตีตีเร็วตีเร็วเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้มาแล้วมาแล้วเออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่ไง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  ไปแล้วครับไปอยู่แล้วครับ โหตัวนี้เล่นง่ายกว่าเดิมนะเล่นง่ายไม่ก็ง่ายแหละ ดูดิ กูแค่เสกคลิปไป เหลือให้คลิปมาแล้วก็คลิปเดินตามมาหลังกูมา เดินมาเลยลูกสนุนของข้าอุ้ยอ่ะโอ้โห ว่ามึงระเบิดเหอะ ไม่ต้องห่วงไอ้เจ๊คนนี้นั้นเป็นนายพลอยู่แล้ว นายพลทหารเรือครับ เป็นพลทหารเรือ เล่นง่าย ตีเอาหุ่นยนต์ตีง่ายง่ายหมดเลย คุมบ้านได้เลยตอนเวลาเราเดินเนี่ยเราคุมบ้านได้ อันนี้แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเลยตึ๊ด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 
An enemy has been defeated.
เนี่ย ถ้ามีหุ่นยนต์ โอ้โหโอ้ไม่ต้องเล่นนะมั้งไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นนะมั้งไปเลยหุ่นยนต์เรา แตกเรียบร้อยหนึ่ง เออมันบวกกับ อัปเดตใหม่ไอเทมที่มันสามารถทำลายคิวกัตได้ ไม่รู้สภาพเลย ถึงเวลาละเออปล่อยสกิลเออโอ้ไม่นะไม่นะลุมลุม เออเออคุณยนต์ไปเลยไปเลยไปเลยอืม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 สบายสบายสบาย เอาไปคุณยนต์โอ้โหคุณยนต์ไอ้นี่กองทัพคีปฉันเลย นี่สินะเรียกว่านายพลกองทัพคีปเอาไปเลยเอาไปเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปเลยโอ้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 กดอติอติโอ้คุณยนต์หายโอ้ โอ้ไม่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 โอ้โอ้โอ้ไม่นะเพื่อนเพื่อนจะตายเออตายเรียบร้อยไม่นะ เออคือไม่เลย ไม่นะ ปล่อยสกิลแม่งเลย ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกเดี๋ยวกู ทำมาให้มึงโดยการไปเอาบ้านตรงกลางแป๊บนึงเอาสกิลก่อน กีบสร้างเรียบร้อยเอารีบทำเรียบร้อยแล้วเออนี่แน่ นี่แน่ อืมอืมนี่แน่มึงอย่ามายุ่งกับกูไปไหนก็ไป โอ้โอ้โดน damage แล้วโอ้สมมติมีคลิปใหญ่มาตีโง่ๆอันนี้ เออรับใช้ราชินีแต่ ตายก่อนนะเราไม่ตายนะเดี๋ยวมันจะโกงเกิน เดี๋ยวหาว่าดูว่าเขาดีเสพคีขนาดนี้ สกิลสองถ้ารีช้าก็เป็นเซตรองเท้าก็พอ นี่ อันนี้ปุ๊บแม่งรีเร็วกว่าเดิมดูรีเร็ว รีเร็วมากดูดิ ตื่นติ้งเจ็บ
แกนพลังงานเต็มแล้ว การทดลองดำเนินต่อไป
อืมฮึฮึฮึ
An enemy has been defeated.
คนส่วนใหญ่เขาจะปล่อยเขาปล่อยอย่างเงี้ยประเทศนะประเทศปล่อยกับไม่ปล่อยนะแต่ผมว่าไม่ปล่อยหรอก ตามจริงคอมโบง่ายมากคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับมันอะสกิลสองมันเลย คุณคุณแค่คอมโบเช่นสกิลสองปล่อยเนี่ยแค่ปล่อยเนี้ยปล่อยอันหน้าคนเลยอะ ปล่อยสกิลหนึ่ง แล้วก็ ulti แค่นั้นเลยปล่อย
คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด
ดูนะ ดู เหมือนเอาตัวนี้มาตีป้อมโดยเฉพาะเลยนี่หว่า มีปวก มีนะ มีปลาไหลกินบ้าน คราวนี้เรามีปวกกินบ้านแล้ว ใช่ไหมตีเร็วมากเลย อืม เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ เออมาจากไหนไหนไอ้เหี้ย ลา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 
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ ความตาย ฉันว่าไร้ค่าเช่นเธอ คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ยานรบมาเดี๋ยวนี้
เอกการลบลงมาอยู่นี่เดี๋ยวก็หายตัวไปซะ ตูมคีเบอร์ <laughs> กีระเบิดด้วย ไอ้ฉันไม่เคยมา เออก็จบไปแล้วแล้วกันนะวันนี้ไม่สบายวันนี้ให้คลิปต่อเดียวนะ ถ้าไม่ได้หนำใจอะไรก็สามารถดูร้อนอย่างได้นะเรื่อยๆ เออ เออชอบ ถ้าชอบคลิปนี้มันก็เล่นง่าย อ้อ ลืมบอกว่ามีกิจกรรมที่รับฟรีของจังก้าด้วยนะ ไปรีบรับก่อนก่อนที่ไม่รีบรับนะ ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ กด ใครยังไม่กดติดตามสามารถกดกดได้เลยนะครับ กดตอนนี้ ก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> เอ้ยเย้เย้เย้ เย้เย้แค่กดไลค์กดแชร์ไป เอาใหม่ช่วยไอ้เหี้ย ช่วงนี้ไม่ถึงล้าน sub เลยไอ้จะถึงล้าน sub จังเลยอ่ะรีบถึงล้าน sub หน่อยนะ ถ้าชอบนะ แต่ถ้า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ถึงล้าน sub หน่อยก็ยังดี จะคราวหน้าทำคลิปบ่อยๆลง เรื่อยๆนะจ๊ะ นั่นนะนะ ขอหนึ่งขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้มีปรับอัปเดตมาเยอะแยะเลย ก็ ช่วงนี้ไม่สบายเลยช่วงนี้ไม่สบายแต่ขอเล่นแข็งแรงได้ ทีนี้ เวนนิดเดียวเองอ่ะแต่คลิปมาเยอะมากเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้กับการคลิปนั้น สำหรับที่นี้ต้อง ลาก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับอ๋อ อันหนึ่งถ้างงกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเปิดหน้าเมนูก่อน เออเดี๋ยวอ๋อนี่มีกิจกรรมของแวนได้ได้สกิน อันนี้ด้วยนะแล้วก็กดเข้าไปที่รูปหน้าเอ่อ มือทำอะไรมืออยู่นะ มีกิจกรรมเยอะแยะเลย กิจกรรม ที่ตอนนี้ก็ อันนี้กิจกรรมอีกนานนะถึงวันที่ยี่สิบหกไอ้นี่ต้องรีบรับก่อนนะก่อนที่จะหมดเขต โอ้โหหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดด้วยอ๋อหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะ skin นี้ skin สวยมาก คราวหน้าจะรีวิวที่แบบว่า skin ไม่มี skin นี้ไอ้ไม่มีเอฟเฟกต์นี้แต่ว่าจะรีวิวให้ ว่าถ้าคนชอบหรือไม่ก็ ดูคลิปนี้ก่อน แต่คลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีอาการป่วยนะ <coughs>